หลังจากที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเขาไว้ครับสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.พิจารณาข้อเสนอในโครงการปฏิรูป พลังงานนะครับเพื่อส่งเสริมการติดตั้ง พลังแสงอาทิตย์บนหลังคาบ้านอย่างเสรีนะครับกระทรวงพลังงานก็ตอบรับพร้อมสนับสนุนโครงการนี้ซึ่งถ้าได้รับความนิยมก็จะสร้างรายได้ให้ทั้งระดับประชาชนและลดการนำเข้าไฟฟ้าจากต่างประเทศติดตามกับคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
นี่คือตัวอย่างการติดโซลาร์รูฟท็อปหรือการติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านที่นิยมแล้วในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส ซึ่งล่าสุดทางสปช.ได้พิจารณาวาระการปฏิรูปเร็ว Quick Win เรื่องโครงการส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปอย่างเสรี หรือระบบผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์สำหรับบ้านและอาคาร ซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนและมีประชาชนสนใจติดตั้งจำนวนมากพอ นี่ก็เท่ากับเป็นการปฏิรูปกิจการไฟฟ้าครั้งใหญ่ในรอบศตวรรษของประเทศไทย โดยให้ประชาชนเป็นทั้งผู้ใช้ ผู้ผลิต และผู้จำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทางกระทรวงพลังงานก็เห็นด้วยว่านี่จะเป็นประโยชน์กับประเทศ
หรืออาคารที่ติดตั้งแผงแสงอาทิตย์แล้วก็สามารถที่จะใช้ไฟฟ้าของตัวเองที่ผลิตเองในจุดนั้นได้ ก็จะช่วยทำให้ไม่ต้องไปรบกวนระบบนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นช่วงพีคนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่พีคช่วงกลางวันนะครับราวๆสัก สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสองกว่าๆนะครับ ซึ่งพอดีกับช่วงเวลาที่พลังงานแสงอาทิตย์ของเราจ้าที่สุด เห็นว่าถ้าในอนาคตมีการติดตั้ง rooftop เนี่ยเป็นแสนหลังล้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราลดความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงที่ว่าส่วนใหญ่ก็มีการนำเข้าจากต่างประเทศบ้างเป็นต้นนะครับ ก็จะนำไปสู่การ พึ่งพาตัวเองมากยิ่งขึ้น
รองปลัดกระทรวงพลังงานยังแนะนำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาว่าจำเป็นต้องเลือกบริษัทที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือกรมพพ.ซึ่งสามารถเข้าเว็บไซต์เพื่อหารายชื่อบริษัททั้งหมดได้ที่ต้องเลือกผู้ที่ผ่านการรับรอง เพราะการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ก็เหมือนการต่อเติมหลังคาบ้าน ที่ต้องให้วิศวกรผู้ชำนาญการช่วยคำนวณแบบที่เหมาะสม รวมถึงทิศทางและองศาของโซลาร์เซลล์ ซึ่งแต่ละภูมิภาคก็ใช้องศาไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ทางซีกโลกเหนือ จะรับแสงอาทิตย์ได้ดีที่สุด ก็ต้องหันไปทางทิศใต้ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานคร แผงต้องเอียง สิบเอ็ด องศาภาคเหนือเอียงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศา ภาคใต้เอียงประมาณ เจ็ดถึงแปด องศา เพื่อให้แผงขนานกับพระอาทิตย์ จึงจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากที่สุด เพราะถ้าไม่ได้การคำนวณที่ถูกต้อง ผู้ติดตั้งอาจจะต้องเสี่ยงต่อหลังคาบ้านพัง หรือเสียเงินลงทุนโดยไม่คุ้มค่าไฟที่ผลิตได้ ซึ่งโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงนั้นใช้พื้นที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตารางเมตร ราคาราว หนึ่งแสน บาท ก็ควรผลิตไฟได้ หนึ่ง กิโลวัตต์ ถ้าคำนวณผิดก็จะไม่ได้ตามนี้ ในโครงการนี้จะอนุญาตให้บ้านเรือนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้ไม่เกินหลังละ สิบ กิโลวัตต์ และอนุญาตให้ติดเฉพาะบนหลังคาเท่านั้น ถ้าผิดไปจากนี้จะถือเป็นโรงงาน ซึ่งต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมโรงงานทันที ส่วนเรื่องการขายไฟฟ้าให้กฟผ.นั้น รองปลัดกระทรวงพลังงานบอกว่ายังเหลือโควต้ารับซื้ออีก เจ็ดสิบ เมกะวัตต์ หรือเท่ากับการติดตั้งราว สองหมื่น ครัวเรือนทั่วประเทศส่วนเรื่องราคาการรับซื้อนั้นจะต้องมีการพูดคุยกับอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรายละเอียด ก่อนจะประกาศให้ติดโซลาร์รูฟท็อปอย่างเสรีเพื่อการขายให้การไฟฟ้าต่อไป และจากนโยบายของสปช.บวกกับการสนับสนุนของกระทรวงพลังงานนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ในการใช้พื้นที่ขึ้น เพราะไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์ โรงงาน โดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนทั่วไป ซึ่งแม้ว่าตัวอาคารจะไม่ได้เอามาทำให้เกิดประโยชน์อะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดมีพื้นที่ว่างบนหลังคาก็สามารถสร้างโซลาร์รูฟท็อปเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เอง หรือถ้าเหลือก็สามารถขายสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ โสธิดาชดวิจิตร ข่าวสามมิติรายงาน